เปิดช่อง ยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty ศูนย์รวมข้อมูลรถยนต์ใหม่รถคอนเซปต์และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต พบกับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่ไม่ได้แค่ปรับโฉมใหม่ แต่เป็นการยกระดับอย่างเต็มรูปแบบในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความยั่งยืนไม่ว่าคุณจะเป็นคนใช้รถในชีวิตประจำวัน นักศึกษาครอบครัวหรือสายซิ่ง Civic โฉมใหม่นี้พร้อมตอบโจทย์ในทุกรูปแบบ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Civic รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่เพรียวบางและสปอร์ตยิ่งขึ้น ประกอบกับไฟหน้าแบบเลดที่คมชัดซึ่งตอนนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นย่อย กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและช่วยเรื่องแอโรไดนามิกมากขึ้น รถทั้งคันมีความเพรียวลาดต่ำและดูสปอร์ตอย่างเห็นได้ชัด ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายใหม่ที่ช่วยเสริมมิติและความลื่นไหล มีการออกแบบล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้วให้เลือกพร้อมสีใหม่ๆอย่าง Luna Pearl Metallic Crimson Blaze และ Shadow Obsidian ที่ช่วยให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ท้ายรถเองก็ปรับโฉมใหม่เช่นกันด้วยไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่โป่งล้อที่ดูแข็งแรงและท่อไอเสียแบบฝังในกันชนหลัง ดูทันสมัยและมีสไตล์แบบรถยุโรป มาถึงภายในห้องโดยสาร Honda จัดเต็มไม่แพ้ภายนอกแผงหน้าปัดออกแบบให้ดูสะอาดตาและล้ำสมัย มีไฟ ambient light เสริมบรรยากาศและวัสดุภายในที่นุ่มและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ระบบ Infotainment ใหม่จอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วในรุ่นเริ่มต้นและ สิบสองจุดสาม นิ้วในรุ่นสูงเชื่อมต่อไร้สายกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เต็มรูปแบบ ระบบยังรองรับการเชื่อมต่อพร้อมกัน สอง อุปกรณ์บลูทูธและมีระบบสั่งงานด้วยเสียงเวอร์ชันใหม่ของ Honda ที่แม่นยำขึ้นตอบสนองไวขึ้น และสามารถควบคุมหลายฟีเจอร์ภายในรถด้วยคำสั่งเสียงได้ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบเอ็ด นิ้วสามารถแสดงแผนที่ โหมดการขับขี่ สถานะรถ และปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดขับขี่ เช่น Eco Comfort หรือ Sport เรื่องความสะดวกสบายก็ไม่น้อยหน้า เบาะหนังนุ่มนั่งสบายแอร์แบบ สอง โซนพนักพิงหลังปรับได้เบาะหลังมีช่องแอร์ ยู เอส บี-C และพื้นที่วางขามากขึ้นกว่ารุ่นเดิม เสียงลมและเสียงรบกวนจากถนนก็ลดลงอย่างชัดเจนจากการเพิ่มวัสดุกันเสียง ด้านขุมพลัง Civic ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สาม รูปแบบ หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ปรับปรุงใหม่ให้การเร่งลื่นไหล ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง สอง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแรงแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิง สาม รุ่นไฮบริดใหม่ล่าสุดใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ สองร้อย แรงม้าขับนุ่มเงียบวิ่งด้วยไฟฟ้าในเมืองได้บางช่วง และทำอัตราสิ้นเปลืองได้เกิน ยี่สิบ กิโลเมตร ลิตร มากกว่า ห้าสิบ เอ็ม พี จี สายซิ่งก็ไม่ต้องน้อยใจ Honda จัดเต็มด้วย Civic สี่และ Type R รุ่นใหม่ Civic สิบมาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด ช่วงล่างใหม่ และแชสซีที่แข็งแรงขึ้นขับสนุกขึ้นมาก ส่วน Civic Type R ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นสุดยอดของความแรงเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ รีดกำลังมากกว่า สามร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมเบรก Brembo โหมดขับขี่แบบ track และชุดแต่งแบบ lightweight ขับในสนามก็ได้ ขับในเมืองก็หล่อ เรื่องความปลอดภัย Civic ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ธรรมดามาพร้อม Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่รวบรวมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่น ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Adaptive ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยขับขี่ขณะรถติดแบบอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดบอดพร้อมแก้ไขพวงมาลัย นอกจากนี้ยังมีระบบใหม่อย่าง Driver Attention Monitor ที่คอยจับตาพฤติกรรมของผู้ขับขี่ เช่นหากขับไปแบบเหม่อลอยระบบจะเตือนทันทีเพื่อให้คุณกลับมามีสมาธิ ระบบเชื่อมต่อก็ล้ำหน้ามาก Civic ปี สองพันยี่สิบหก รองรับการอัปเดต โอ ที เอ Over the Air ทั้งระบบ Infotainment และความปลอดภัย มี Wi-Fi Hotspot ในตัวรองรับคำสั่งเสียง Alexa มีแท่นชาร์จไร้สายพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี-C หอไลจุดทั่วห้องโดยสาร พื้นที่เก็บของ กว้างขวางและใช้งานจริงได้รุ่นซีดานมีพื้นที่ท้ายประมาณ สิบห้า คิวบิกฟุต ส่วนรุ่นแฮชแบ็กพับเบาะได้มากกว่า ยี่สิบสี่ คิวบิกฟุต และตอนนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติแบบไม่ต้องใช้มือในรุ่นสูงๆแล้วด้วย โดยรวมแล้ว Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่ฉลาดขึ้นปลอดภัยขึ้นประหยัดขึ้น และขับสนุกขึ้นทุกด้าน ทั้งสำหรับคนทำงานนักศึกษาครอบครัว หรือแม้แต่นักขับสาย Performance ก็มีตัวเลือกที่เหมาะกับคุณ หากคุณกำลังมองหารถที่ครบเครื่อง ทันสมัย และเชื่อถือได้ไม่ต้องมองหาไกล Civic โฉมใหม่ คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามขอบคุณ ที่รับชม Car Dynasty ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่า คุณชอบรุ่นไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด